สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPK Racing วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง ข้อเหวี่ยง ร้อยสิบ ตัวใหม่สามารถแปลงใส่ ร้อยสิบ ไอ ตัวแรกได้หรือไม่ ไอ ร้อยสิบ เรือนตั้งอะนะ อ่ะเลยขั้นแรกเลยนี่เลย ตรงนี้ เราต้องเหลาแขนตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ใส่ล้อแม่เหล็กของ ร้อยสิบ ตัวเก่าได้ อ่า ร้อยสิบ ตัวเก่า ความโตข้อตรงนี้นะ taper ตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่าของ ร้อยสิบ ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อตรงเนี้ยไปกลึง อ่าส่วน เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู นี่ล้อแม่เหล็กร้อยสิบตัวแรกนะเห็นไหมใส่แล้วมันจะพอดีแบบนี้นะครับ บางคนสับสน ว่าเออใส่ได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบแล้วนะครับ ก็คือใส่ได้นะครับ ลูกปงลูกปืนสองข้างใส่ด้วยกันได้ ส่วนเครื่องตัวที่ทำคลิปอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องร้อยสิบตัวแรกนะครับ ก็ทำการแปลงข้อใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อ่าแถมยืดชักห้าด้วย ส่วนคันนี้เขาทำเป็นลูกสูบ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ลูกสูบ พี ซี เอ็กซ์ ลูกสูบก็หน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้ลูก พี ซี เอ็กซ์ ไซส์ ร้อยห้าสิบนะครับ นี่จะใช้เป็นลูกปืนบนนะครับ ลูกปืนบนก็จะมีนี่ สลักก็ประมาณ สิบสี่มิล ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างใน YouTube นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ